สวัสดีครับผม เสี่ยมวลอินเตอร์รายงานตัวพี่น้อง ครับ วันนี้ได้เวลาตัดใบข้าวครับ ข้าวมันงามหลายเลยต้องตัด ขออนุญาตเด้อ เสี่ยหนุ่ม เสี่ยหนุ่ม สวัสดีครับ สวัสดีครับ เสี่ยหนุ่ม สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับ สวัสดีครับ อ๋อ ออกรถมาอีกแล้ว คนมีเงินเฮ็ดหยังก็คือเนาะ พี่น้อง มาพ้อกับรถตัดข้าว หว่านปุ๋ย ฉีดยาได้เบิดครับ แต่ว่าทางนี้เพิ่นบ่ได้เสียค่าเงินหลายเด้อนี่ <laughs> นะครับ วันนี้ตัดใบข้าวพี่น้อง เดี๋ยวก็ลงแปลงแปลงมา อันนี้เฮ็ดเองเลยติ ที่ซื้อมันกันเลย
ซื้อมา
อ๋อ แจ๋วแจ๋ว เลสทั้งคันเลย ครับ ถอยลง ถอยลง ค่ายได้นี่ สู่ธรรมดา ไม่ตัด หัวจะไปกว้าง 10 เมตรพี่น้อง ตู้แอร์อลังการ ตอนนี้กำลังถอยลง อันนั้นผมว่าถอยยังตาปะ อ๋อ นี่ครับ เจ้าของนา สวัสดีครับ สวัสดีครับป๋า สวัสดีครับ โอ้ เป็นหยังคือตัดหน่อ ข้าวงามอยู่ป๋า
ก็อยากตัดอยู่ เพราะว่ามันมีหญ้าแน่
โอ้ มีหญ้าแน่ แต่ว่าข้าวงามดีเลยเนาะ
งาม งาม
นะครับ เสี่ยสุทัศน์เราตัดใบข้าว สุปีเราตัดแล้วว่าได้จักอุ้มบ่แม่นเสี่ย 10 อุ้มติ เอา มากางปีกพี่น้อง กางปีก ค่ายโชคเจริญทรัพย์ตัวนี้ เห็นปะ จากไสนี่ เขามาจากไส สุพรรณติ
ฉีดยา
เหลือทั้งคันพี่น้อง
ต้องใช้ดูตัวฉีด
เออ ตัวยกฉีดยาได้ด้วยครับ พ่นปุ๋ยอะไรได้ด้วยหมดครับ หว่านปุ๋ย ตัดใบข้าว โอ้ ครบชุด ครบชุด ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ ช่องเสี่ยมวลอินเตอร์ครับ
พุ่นละลงไปฮอด
ไปเลยเราจะบอกเราซ้ายขึ้นไปเลย สวนเลย มาสวยไปปานนี้ไกลแล้วหรอใครเนี่ย <laughs> วันนี้จานเด็ดอ่ะ ขามเฉียดมาเลยจานเด็ด อันนั้นบางอุ้มกับตัวเนี่ยนั่น <laughs> จานเด็ดเนี่ย นะครับ เขาก็สวยครับ แต่ว่าต้องตัดออก มันมีลูกเป็นลูกแน่ครับ เป็นลูกนิดๆ ตัดใบออก หญ้าไม่ค่อยมี น้ำมีทั่วพี่น้อง ไปครับ จวดแล้ว มาพี่น้องมา เริ่มการงานแล้วครับ ในรอบ มาเสร็จแลน โชคเจริญทรัพย์ เลทั้งคัน ตู้แอร์ครับ สวยๆ จากเสี่ยนุ่มครับ ไปไม่ได้เลยพี่น้อง ตัดใบข้าว ฉีดยา แถวทุ่งหลวงยังไม่มีใครเลยครับ มีเจ้าเดียวครับ ตู้แอร์ ทีมงานโชคเจริญทรัพย์ จากเสี่ยนุ่ม พี่น้อง เรื่อยๆ เรื่อยๆ ฝากกดไลค์แชร์ ใครอยากเกี่ยวใบข้าวติดต่อเลยครับ เสี่ยมวลอินเตอร์ครับผม ไปบ่ได้ไวปานใด แต่ว่ามันกว้าง 10 เมตร เจ้าแรกเจ้าเดียว มาแล้วครับ ไปไกลแล้วกลับมาแล้ว หุ่นยนต์ ใช้งานได้ทุกประเภท แต่ตัดก็ไวครับ ค่อยๆ ไปพี่น้อง มันจะละเอียด งานละเอียดอ่อน หน้าหนึ่งก็ประมาณ 10 เมตรพี่น้อง ไปเรื่อยๆ ลงมาจะล้มนิดนึง หลอกเล็กๆ เป็นฮอยนิดๆ ใครสนใจติดต่อเลยครับ เสี่ยมวลอินเตอร์ครับผม ทักแชทมาครับ ตัดใบข้าว ฉีดยา ได้ทุกอย่าง ฝากติดตามคลิปต่อไปนะครับเด้อ เสี่ยมวลอินเตอร์ สวัสดีครับ ไฟกะเท่เนาะ